โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการขายสินค้าออนไลน์โดยไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้า ไม่ต้องสต็อกของหรือว่าไม่ต้องแพ็คของ และก็ไม่ต้องออกไปส่งของที่ไปรษณีย์ ให้เสี่ยงติดโรคโควิดนะครับผมโอเคครับก็สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ มีชื่อว่า YouPick นะครับผมจะเป็นแอปพลิเคชันขายของออนไลน์นะครับที่แยกตัวออกมาจาก Lazada นั่นเอง เป็นบริษัทเดียวกับ Lazada นะครับ ก็สำหรับวิธีการทำงานหรือว่าวิธีการหารายได้จากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่ว่าก็คือให้เรานำสินค้าในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไปประกาศขายนั่นเอง เมื่อมีคนซื้อสินค้าจากที่เรานำไปประกาศขายนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามานะครับ เป็นค่าคอมมิชชั่น และรายได้ทั้งหมดจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าดูได้นะครับ ว่าวันนี้เราขายสินค้าได้กี่ชิ้น และได้กำไรเท่าไหร่ครับ โดยการกดที่รายได้ตรงนี้นั่นเอง เมื่อกดเข้ามานะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดว่าวันนี้เราขายสินค้าไปกี่ชิ้น วันนี้ผมขายของทั้งหมดได้ 8 ชิ้นนะครับ โดยมูลค่าเงินทั้งหมดอยู่ที่ 3,632 บาท แล้วมันจะเขียนตรงนี้นะครับว่าค่าคอมมิชชั่นชั้นต้นนั่นเอง ค่าคอมมิชชั่นชั้นต้นตัวนี้ก็คือกำไรที่เราจะได้นะครับ วันนี้ผมได้มา 680 บาทนั่นเอง แล้วก็จะได้กำไรจากการขายทันทีเลยนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่าเราสามารถทำงานนี้ได้อย่างไรครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ได้เปิดให้เราทำการขายสินค้าในแอปของเขานะครับ แต่เราต้องเป็น YouPicker ก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง มันจะมีบอกอยู่นะครับนี่ครับ ทางขวานั่นเอง YouPick Choice สุดฮิต กดเข้าไปได้เลยครับ ที่ตรงนี้นั่นเอง เริ่มต้นที่ 499 บาทก็เป็น YouPicker ได้เลยนะครับ YouPicker ตัวนี้ก็คือการปลดล็อกตัวเอง ให้เราสามารถนำสินค้าจากแอปพลิเคชันตัวนี้ ไปประกาศขายได้ครับ เมื่อเราขายได้เราก็จะได้ค่าคอมนั่นเอง ก็ลงทุนแค่ครั้งเดียวเป็นได้ถาวรเลยนะครับ ไม่มีหมดอายุนั่นเอง ไม่มีสัญญาข้อผูกมัด หรือว่าเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ แค่เราซื้อของ 499 บาท แล้วก็ได้รับตัวเองเป็น VIP สามารถนำสินค้าไปขายได้เลยทันทีครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกในการเข้ามาสู่เป็นนักขายออนไลน์นะครับสำหรับวิธีการต่อไปนะครับ ในการขายสินค้าออนไลน์นะครับ ให้เราทำการเลือกสินค้าในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยครับ ว่าเราจะขายสินค้าอะไรนั่นเอง เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับจะเอาสินค้าตัวไหนก็ได้นั่นเอง ค่าคอมที่เราจะได้ดูตรงไหนก็คือ ดูตรงที่มันเป็นสีส้มๆนะครับ อย่างเช่น สินค้าตัวนี้นะครับ ทางขวามือนั่นเอง แม่พิมพ์ขนมครับ ราคา 253 บาท กำไรหรือว่าค่าคอมที่เราจะได้อยู่ที่ 18.26 บาทนะครับ ที่มันเขียนไว้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นกำไรถ้าเราขายสินค้าตัวนี้ได้นะครับ อย่างเช่นเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เมาส์คีย์บอร์ด gaming นั่นเอง ราคา 539 บาท ถ้าเราขายเราจะได้ค่าคอม 20 บาทต่อการขาย 1 ชิ้นนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับผม วิธีการขายของออนไลน์นะครับ ให้เราทำการกดคำว่าแชร์ด้านบนนะครับ ที่เป็นรูป ลูกศรชี้ไปทางมุมขวานะครับ ตรงนี้นั่นเอง เมื่อกดเข้ามาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดคัดลอกข้อมูลได้เลยครับ ข้อ 2 นั่นเอง ตอนนี้เราก็ทำการคัดลอกข้อมูลแล้วนะครับ และหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดไปที่รูปภาพครับ มันก็จะมีปุ่มให้เราบันทึกภาพนะครับ เพื่อนำรูปภาพนี้ไปโพสต์ขายนั่นเอง ให้เราบันทึกภาพไปได้เลยครับ บันทึกไปทุกรูปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะรูปนี้ไปโพสต์ขายนั่นเอง ก็กดบันทึกไปได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการบันทึกรูปเสร็จแล้ว แล้วก็คัดลอกข้อความสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าแอปพลิเคชัน Facebook ได้เลยครับ ไปที่ตลาดของ Facebook นะครับ หรือว่า Market นั่นเอง ก็กดไปที่คำว่าขายครับผม อันนี้ในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ มันก็บอกว่าให้เราทำการสร้างรายการสินค้าใหม่นะครับ ให้เราทำการกดอันแรกนะครับ ก็คือสินค้านั่นเองสำหรับวิธีการขายนะครับ ก็เราทำการกดเพิ่มรูปภาพตรงนี้ได้เลยครับ ช่องแรกนั่นเอง และเราทำการเลือกรูปภาพที่เราก๊อปมานะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปได้เลยครับ รูปภาพที่เราก๊อปมาก็จะอยู่หน้าต่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับให้เราทำการเขียนชื่อสินค้านะครับ เราสามารถกดคำว่าวางได้เลยนะครับ ที่เราก๊อปมาในครั้งแรกนั่นเองนี่ครับ แล้วเราก็ลบออกนะครับ ลบที่เราไม่ต้องการออกนั่นเอง อันนี้เป็นชื่อสินค้านะครับ ผมจะเขียนว่าคีย์บอร์ดเมาส์เล่นเกมมือถือนะครับ ช่องที่2นะครับก็คือราคานั่นเอง ให้เราทำการใส่ราคาที่เราจะขายไปได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่าราคาเท่าไหร่นั่นเอง มาที่คำว่าอธิบายครับ กดที่เรา Copy ข้อมูล แล้วก็กดวางได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับผมคำอธิบายมันเขียนว่า539 บาทนะครับ แล้วก็ราคาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ได้เลยครับ539 บาทนั่นเอง ช่องที่3ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ เราขายอะไรเราก็เลือกอันนั้นได้เลยครับ ผมขายเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ พอเราเลือกเสร็จนะครับ มันก็ขึ้นช่องต่อมานะครับ เป็นสภาพสินค้านั่นเอง สภาพใหม่แล้วก็ให้เราทำการใส่ช่องแรกนะครับ ก็คือ new นั่นเองแปลว่าใหม่ ส่วนแบรนด์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อยี่ห้อของสินค้าเรานะครับ ก็ใส่ชื่อแบรนด์ของสินค้าเราไปได้เลยครับ ช่องต่อมาก็เป็นขนาดนะครับ ขนาดตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นั่นเอง ส่วนช่องต่อมานะครับ ก็คือตำแหน่งที่ตั้งนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นรัศมีที่เราทำการจะขายนะครับ มันก็ครอบคลุมอยู่แค่ไม่กี่จังหวัดนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Facebook ตัวนี้ ผมก็จะขายในละแวกใกล้บ้านผมนะครับ หรือว่าเราจะไปขายในกรุงเทพก็ได้นะครับ คนแออัดดีครับ แล้วกดคำว่าใช้ได้เลยครับ ส่วนคำอธิบายตรงนี้ก็คือที่เรา Copy มาเมื่อกี้นั่นเอง ก็สามารถวางมาได้เลย แท็กสินค้าตัวนี้ก็คือเป็นการแท็กนั่นเองก็ผมจะเขียนว่าเมาส์ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดคำว่าถัดไป ที่อยู่ข้างบนมุมขวามือได้เลยครับ แล้วก็มันก็จะบอกนะครับว่าเราทำการแชร์ไปที่กลุ่มไหนบ้างนะครับ หรือว่าแชร์ไปที่ Market ของ Facebook อย่างเดียวก็ได้นะครับ ข้างบนตรงนี้นั่นเอง หรือว่าจะแชร์เข้าสู่โปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะแชร์เข้าสู่ตลาดของ Facebook อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เราทำการกดเผยแพร่ได้เลยครับ ก็รอให้มันอัปโหลดจนเสร็จนะครับ เมื่อมันอัปโหลดเสร็จแล้วมันจะเขียนว่ากำลังมีการซื้อขายนะครับ ตรงนี้นั่นเอง นี่ครับ สินค้าที่เราวางขายก็ มาขึ้นแสดงในหน้าต่างของตลาดของ Facebook แล้วนะครับ แล้วมันก็จะบอกหมดเลยนะครับ ว่ารายละเอียดมีคนเข้ามาดูกี่ครั้ง มีการบันทึกรายการสินค้ากี่ครั้ง มีการแชร์กี่ครั้งนั่นเอง ก็เมื่อมีคนกดเข้ามาซื้อสินค้าของเรานะครับ หรือว่าทักแชทส่วนตัวนั่นเอง ก็ให้เขาไปกดซื้อในแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งในรายละเอียดที่ผมโพสต์ไปก็มีลิงก์ในการซื้ออยู่นะครับ ถ้ามีคนเข้ามาเห็นแล้วเขากดเข้าไปซื้อใน แอปพลิเคชันนะครับ ซื้อสินค้าที่เราโปรโมทนั่นเอง แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่ากำไรจากการขายสินค้าเลยทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราโพสต์มากเราก็ยิ่งมีโอกาสจบการขายได้มากนะครับ ใครที่อยากเริ่มต้นขายของออนไลน์แต่ไม่มีทุนมาก ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม